ทุกคนมีคำอธิษฐานอยู่ในใจใช่ไหมคะ วันนี้เนี่ยต้อนรับวันสงกรานต์ควีนอยากให้ทุกคนลองอธิษฐานบางอย่างเพียงหนึ่งข้อนะคะ ในสิ่งที่คุณปรารถนามากที่สุดค่ะ ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ หลับตาลงแล้วมาอธิษฐานกันค่ะ จากนั้นเรามาดูกันสิว่าคำอธิษฐานของคุณเป็นจริงหรือเปล่า หรือว่าเป็นอย่างไร ใครที่ดูคลิปนี้อยู่มันเป็นของคุณ เพราะงั้นฟังให้จบนะคะ กลับมาพบกับ Queen H กันอีกแล้วค่ะ Queen เป็นทั้งเพื่อนทั้งที่ปรึกษา แล้วก็เป็นแหล่งพลังงานบวกที่พร้อมจะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคนค่ะ Positive Being Positive Way because you are limitless ค่ะ และในวันนี้นะคะ เราก็จะมาดู Pick A Card ต้อนรับวันปีใหม่ไทย ในหัวข้อที่ว่าคำอธิษฐานของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ อย่างที่ควีนได้เกริ่นไว้ข้างต้นแล้วนะ ให้ทุกคนอธิษฐานหลับตาแล้วเดี๋ยวเรามาเลือกไพ่กันว่าเป็นอย่างไรกันนะจ๊ะ แต่ก่อนที่จะไปดูกันค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด super thanks comment ได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะ หลังไมค์มาหาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ กด pause เลือกไพ่ได้ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ you got this one ค่ะ Ask your angel and King of Wands นะคะ ต้องบอกแบบนี้เลยค่ะว่าบางคนในที่นี้ค่ะอาจจะอธิษฐานอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงงการงานนะคะ เรื่องของชีวิตความสำเร็จความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่ของตัวเองนะคะ บางคนเนี่ยมีสิ่งที่คุณลังเลอยู่ในใจนะคะ และไม่แน่ใจว่าจะต้องเลือกในทิศทางไหนค่ะควีนอยากจะบอกว่า คำอธิษฐานของคุณเนี่ย คุณยังคงต้อง keep continue ในการ praying นะ ในการอธิษฐานอย่างต่อเนื่องค่ะ เพื่อให้สิ่งนั้นเนี่ยมันสำเร็จผลมันเกิดผลค่ะ คือนอกจากเรื่องของการลงมือทำแน่นอนอยู่แล้วเราไม่สามารถอธิษฐานอย่างเดียว แล้วให้มันประสบความสำเร็จได้ มันไม่มีทางที่เงินจะมาได้ โดยการนั่งอยู่เฉยๆและไม่ทำอะไรเลย โดยการไม่ลงมือทำอะไรเลย มันเป็นไปไม่ได้ หรือแม้กระทั่งว่าแฟนคงไม่วิ่งเข้ามาในชีวิตถ้าเกิดว่าเราไม่เปิดโอกาสตัวเองนึกออกปะแต่สำหรับดวงของคุณนะคะ คือมันแค่การลงมือทำการ take action อย่างเดียวไม่พอ มันดูเหมือนกับว่าคุณจำเป็นจะต้องพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ พึ่งพา energy supernatural things นะคะ ในการช่วยให้สิ่งสิ่งนี้เนี่ยประสบความสำเร็จ เพราะมันดูจะเป็นโปรเจกต์อะไรที่มันใหญ่ หรือถ้าคุณได้สิ่งสิ่งนี้แล้วอะคำอธิษฐานของคุณสำเร็จแล้วว่ามันจะเป็น life changing for you เลยอะดังนั้นนะคะ คือนอกจากคุณจะลงมือทำอย่างขมักเขม้นอย่างตั้งใจนะคะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องนะจ๊ะ คุณก็คงต้องอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเนี้ยต่อไปเรื่อยๆ วนไปวนไปซ้ำๆในทุกๆวัน และ believe in yourself then everything will be possible เชื่อในตัวเองแล้วทุกๆอย่างจะเป็นจริงนะคะ แล้วมันจะสำเร็จเองค่ะ ควีนเห็นความสำเร็จเกิดขึ้น แต่คุณต้องขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางให้มันราบรื่นปราศจากอุปสรรคนะคะนะนั่นคือสิ่งที่ควีนสัมผัสได้ค่ะ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนมีความสามารถ ไอสิ่งที่คุณต้องการ ไอสิ่งที่คุณอธิษฐานเนี่ย ควีนเห็นว่าคุณ achieve มันได้แน่นอน you can do it แต่แค่เก่งมันไม่พอ มันต้องเฮงด้วย ดวงมันต้องมาด้วย แล้วมันจะหนุนคุณให้มันปังแบบราบรื่นจนฉุดไม่อยู่เลยนะคะ มันจะพุ่งกระฉูดแบบปังๆเลยค่ะ และคุณได้รับสิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ อย่าลืมอธิษฐานบนไปนะคะ ทิปสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนี้นะคะควีนแนะนำให้ไหว้พระพรหมนะคะ พระพรหมเป็นเทพแห่งพรหมลิขิตเนาะ โชคชะตาต่างๆค่ะ จัดเลยค่ะ พระพรหมที่หน้าเอราวัณก็ได้นะคะ หรือจะที่ไหนก็ได้นะคะ ลองไหว้ดูค่ะ เพราะควีนมีความรู้สึกว่าถ้าคุณได้ขอพรกับพระพรหมนะคะ จะช่วยให้สิ่งที่คุณอธิษฐานเนี่ยสำเร็จไวขึ้นกว่านี้ค่ะ หวังว่าทุกคนนะคะจะ enjoy ไปกับวิดีโอนี้ค่ะ อย่าลืมกดสาธุ เก้าสิบเก้า น้อมรับพลังงานดีๆนะคะ ให้คำทำนายในวันนี้ที่เป็นเรื่องที่ดีเกิดขึ้นจริง และปัดเป่าอุปสรรคทั้งหลายแหล่นะคะ ปัดออกไปเลยค่ะเป็นกำลังใจกับทุกคนนะคะ และถ้าใครอยากให้ควีนทำหัวข้อไหนเสนอหัวข้อได้ค่ะ และที่สำคัญใครอยากเช็คดวงส่วนตัว อยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัว อยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัว อยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ อยากได้คำแนะนำดีๆ ในด้านสายมูนะคะ หลังไมค์มาหารือมาปรึกษากับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ May the force be with you all ค่ะ จะ have a good day have a great day ค่ะสวัสดีค่ะ เพื่อนๆคนที่เลือกกองที่สองนะคะ You got this one ค่ะ reconsider um, the stars นะคะ the star ที่แปลว่าจะไปเป็นดาวโดดเด่นเหมือนฟากฟ้านะคะ จัดไปหนึ่งกลุ่มค่ะควีนรู้สึกว่าคนที่เลือกกองนี้นะคะ มีคำอธิษฐานบางอย่างหลายอย่างอ่ะควีนบอกอธิษฐานหนึ่งอย่าง แต่คุณอธิษฐานหลายอย่างอยู่ในนั้น <laughs> ขอพรหนึ่งข้อเหมือนแบบหนึ่งข้อของคุณก็คือยาวเป็นแบบ paragraph เลยอะไรเงี้ยสำหรับบางคนนะคะแซวเล่นหยอกๆค่ะสำหรับบางคนในที่นี้นะคะ อาจจะอธิษฐานในเรื่องของความโด่งดังชื่อเสียงสำหรับบางคน บางคนอาจจะอธิษฐานในเรื่องของความรักนะคะ ขอให้เขารักเรา ขอให้เขากลับมา ขอให้เขาเอ่อ ขอให้เขาแบบมีเราคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย ขอเรื่องแฟนเก่าก็มีสำหรับบางคนตรงนี้นะคะ อืม ในสิ่งควีนสัมผัสได้นะคะควีนรู้ว่าคุณต้องการและปรารถนาที่จะได้รับสิ่งสิ่งนี้มากๆ ซึ่งควีนเข้าใจควีนรับรู้และควีนก็อยากให้คุณประสบความสำเร็จ อยากให้ทุกคนที่ดูช่องนี้อยู่คลิปนี้อยู่ ติดตามควีนประสบความสำเร็จควีนปรารถนาดีกับทุกคนมากๆ แต่ต้องบอกแบบนี้ว่าไม่ได้หมายความว่าทุกๆคำอธิษฐานจะเป็นจริง สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลเขาจะเลือกสรรสิ่งที่ deserve กับคุณเหมาะสมกับคุณเข้ามาในชีวิต meaning ของมันก็คือถ้าเกิดว่าคำอธิษฐานของคุณนะคะ มันไม่ใช่สิ่งที่มันเหมาะสมกับคุณ คุณก็อาจจะยังไม่ได้มัน ดังนั้นนะคะไพ่ถึงขึ้นมาว่าให้คุณลองทบทวนคำอธิษฐานของคุณใหม่ ดูซิว่าคำอธิษฐานของคุณตรงนี้เนี่ย มันดีต่อตัวคุณเองจริง ๆ หรือเปล่า มันส่งผลดีต่อคนรอบข้างด้วยไหม คือหรือมันส่งผลกระทบอย่างไรต่อคนรอบข้างใช้คำนี้นะคะ เพราะสิ่งที่เราทำอะค่ะ เวลาควีนโค้ชคนนะควีนจะสอนทุกๆคนควีนจะโค้ชทุกๆคนให้รู้เลยว่าสิ่งที่ you ทำอะมันไม่ได้ affect แค่ you นะ มัน affect around the world ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม directly or indirectly นะคะ ดังนั้นเนี่ยคำอธิษฐานของคุณเนี่ย มันไม่ได้หยุดแค่ตัวคุณแล้วที่รัก มัน spread มันแผ่ขยายไปสู่รอบข้างของคุณ ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม ดังนั้นเนี่ยลองกลับไปทบทวนกับคำอธิษฐานของคุณเสียใหม่นะคะว่าคุณ really want this one จริงๆ ใช่ไหมและ if you got this อะเออ it's actually good for you จริง ๆ หรือเปล่า ถ้าคุณได้มันอ่ะ มันดีสำหรับคุณจริง ๆ แน่หรือไม่ อย่าขออะไรที่มันเป็นไปไม่ได้ อย่าขออะไรที่มันเกินตัวนะคะ ขอในสิ่งที่มันเป็นไปได้ ขอในสิ่งที่คุณแน่ใจว่าคุณสามารถ achieve มันได้ เช่นถ้าณตอนนี้ค่ะ คุณคุณอยากขอแบบคุณมี ability let's say let's say อย่างนี้ let's say อย่างนี้ let's say ว่าคุณมี ability ในการหาเงินหนึ่ง หนึ่งหมื่นห้าพันบาทต่อเดือนอย่างเงี้ย แต่คุณกำลังขอให้ตัวเองมีเงิน ห้าสิบ ล้าน ภายในหนึ่งปีนี้ คือไม่ใช่ว่ามันเป็นไปบ่ได้ มันอาจจะเป็นไปได้ก็ได้ ถ้าคุณถูกหวย หรือถ้าคุณ randomly ทำธุรกิจบางอย่าง หรือแม้กระทั่งการทำธุรกิจบางอย่าง มันยังไม่สามารถทำได้ ห้าสิบ ล้าน เพิ่งเริ่มทำแล้วได้ ห้าสิบ ล้านในหนึ่งปี ยกเว้นคุณจะทำธุรกิจสีเทา you know what I mean, right? เนี่ยคือตัวอย่างของการที่แบบเฮ้ยขออะไรที่มันอาจจะดูเกินตัวไปหน่อย ถ้าคุณขอแบบเอ้ยหนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งหมื่นห้าพันคุณมีอยู่หนึ่งหมื่นห้าพันคุณอาจจะขอ up เป็นแบบสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นอะไรเงี้ยอันแบบเนี้ยมันอาจจะ could be possible มากกว่าอะไรเงี้ยนึกออกปะเออดังนั้นนะคะคำอธิษฐานตรงนี้เนี่ย ลองกลับไปทบทวนดูอีกทีว่า หนึ่ง มันเกินตัวหรือเปล่า สอง คุณสามารถ shift มันได้ไหม สาม คือทำไปแล้วมันส่งผลดีต่อตัวคุณและคนรอบข้างใช่หรือไม่ ถ้าเกิดทบทวน สาม ข้อนี้แล้วค้นพบว่า เออ มันไม่เกินตัวเราสามารถทำได้ ห้าสิบ ล้านใน หนึ่ง ปี ฉันเก่ง ฉันทำได้ ฉันจักรวาลรักฉันอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะ เออทำแล้วคำอธิษฐานนี้ส่งผลดีต่อชีวิตของฉันและครอบครัวของฉัน continue ในการอธิษฐานไปนะคะ แล้วคุณคุณจะประสบความสำเร็จในวันหนึ่ง แต่ว่ามันมันอาจจะไม่ใช่ใน timeline timing ที่คุณต้องการ you know what I mean right นะคะนะ แต่ถ้าเกิดคุณทบทวนแล้วว่า เออว่ามันก็อาจจะดูยากไปจริงๆ งั้นฉันขยับมาเป็นแบบสิ่งนี้ก่อนดีกว่าอะไรเงี้ย หรือคุณต้องการสิ่งที่ใหญ่ แต่คุณอาจจะต้องขยาย timing มัน นะให้มันยาวขึ้นเลย longer ขึ้นอะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นไปได้อะไรเงี้ยค่ะใดๆคือลองทบทวนความคิดของคุณใหม่นั่นเองนะคะ ที่สำคัญที่สุดค่ะมีทิปส์เล็กๆน้อยๆก่อนจากกันนะคะ ต้องบอกแบบนี้ว่าสิ่งใดถ้าไม่เกินบุญไม่เกินวาสนา และเป็นสิ่งที่เหมาะสมและคู่ควรกับคุณ คุณจะได้รับมันคุณจะสำเร็จแน่นอนค่ะ ลองไหว้พระแม่กวนอิมดูนะคะควีนรู้สึกถึง energy ของพระแม่กวนอิมที่โดดเด่นมากๆค่ะนะคะ ลองขอพรกับพระแม่กวนอิมดูโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินเรื่องของบุตรนะคะ เรื่องของแบบความร่ำรวยเฮงๆๆนะคะ ต้องจัดแล้วนะคะ ท่านมาสื่อขนาดนี้แล้วกดสาธุ เก้าสิบเก้า โดยด่วนค่ะ หวังว่าทุกคนนะคะจะ enjoy ไปกับวิดีโอนี้ค่ะ อย่าลืมกดสาธุ เก้าสิบเก้า น้อมรับพลังงานดีๆนะคะ ให้คำทำนายในวันนี้ที่เป็นเรื่องที่ดีเกิดขึ้นจริง และปัดเป่าอุปสรรคทั้งหลายแหล่นะคะ ปัดออกไปเลยค่ะ เป็นกำลังใจกับทุกคนนะคะ และถ้าใครอยากให้ควีนทำหัวข้อไหนเสนอหัวข้อได้ค่ะ และที่สำคัญใครอยากเช็คดวงส่วนตัว อยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัว อยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัว อยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ อยากได้คำแนะนำดีๆ ในด้านสายมูนะคะ หลังไมค์มาหารือมาปรึกษากับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ May the force be with you all ค่ะ จะ have a good day have a great day ค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆคนที่เลือกกองที่ สาม ค่ะ ใครก็ตามที่เลือกกองนี้นะคะ you got this one ค่ะ ก็คือ In the near future and Six of Cups ค่ะ Oh my god this เธอต้องอธิษฐานเรื่องของความรักแน่เลย บางคนในที่นี้หมกมุ่นเรื่องเนื้อคู่เรื่องความรักแบบสุดนะคะ เรื่องของความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยเรื่องของการคนเก่ากลับมาอะไรประมาณนี้ในสิ่งที่คุณสัมผัสได้นะคะ การเจอเพื่อนที่ดีกัลยาณมิตรที่ดีอุคนอุปถัมภ์ที่ดีผู้ใหญ่อุปถัมภ์อะไรทำนองนี้นะคะนะควีนต้องบอกเลยค่ะว่าสำเร็จแน่นอนนะคะ สิ่งที่คุณอธิษฐานเนี่ยในอนาคตอันใกล้นี้คุณจะได้รับข่าวดีนะคะ คุณจะได้รับความช่วยเหลือได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่นะคะ จากคนที่ใจดีมีเมตตาต่อคุณนะคะ จะเข้ามายื่นมือให้ความช่วยเหลือนะคะ ในอนาคตอันใกล้นี้ ถ้าคุณกำลังติดขัดปัญหาอะไรก็ตามในชีวิตที่รักค่ะ ตั้งใจฟังดีๆค่ะ และอย่าลืมกดสาธุ เก้าสิบเก้า เพราะอะไร เพราะว่าสิ่งที่คุณติดขัดอยู่นะคะ มันกำลังจะคลี่คลายนะคะ ใน near future นี้นะคะ คุณจะได้รับข่าวดี คุณจะได้รับพลังงานที่ดีนะคะ และสิ่งต่างๆเนี่ยก็จะเป็นไปในทิศทางเชิงบวกสำหรับชีวิตของคุณค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ปังปุริเย่มากๆเลยนะคะ และถ้าใครที่ขอพรเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนื้อคู่นะคะ คนเก่ากลับมาคนคุยเรื่องเพื่อนเรื่องมิตรภาพเรื่องบุคคล จะเป็นจริงแบบด่วนๆค่ะ ตั้งหน้าตั้งตารอได้เลยนะคะ จริงๆไม่ต้องตั้งหน้าตั้งตารอขนาดนั้น you just live your life อะ then everything will be fall into place เข้าใจไหมอืม ทุกอย่างมันจะเข้าที่เข้าทางในแบบของมันเองค่ะ ทิปสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ วางใจสบายๆ ลองไหว้พระจันทร์ดูนะคะ เทพเจ้าจันทรานะจ๊ะคือสิ่งที่ควีนสัมผัสได้โดดเด่นมาก และยังมีอีกสององค์จากฝั่งฮินดูนะคะ เข้าร่วมนะคะ คือพระแม่ลักษมีกับพระแม่ปารวตีนะคะ ลองขอพรดูนะคะควีนรู้สึกถึง energy ของเทพพระเจ้าสามองค์นี้ แล้วก็ดวงจันทร์นะคะนะลองดูค่ะ ขอให้ประสบความสำเร็จกันทั่วหน้าสาธุ เก้าสิบเก้า ค่ะ หวังว่าทุกคนนะคะจะ enjoy ไปกับวิดีโอนี้ค่ะ อย่าลืมกดสาธุ เก้าสิบเก้า น้อมรับพลังงานดีๆนะคะ ให้คำทำนายในวันนี้ที่เป็นเรื่องที่ดีเกิดขึ้นจริง และปัดเป่าอุปสรรคทั้งหลายแหล่นะคะ ปัดออกไปเลยค่ะ เป็นกำลังใจกับทุกคนนะคะ และถ้าใครอยากให้ควีนทำหัวข้อไหนเสนอหัวข้อได้ค่ะ และที่สำคัญใครอยากเช็คดวงส่วนตัว อยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัว อยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัว อยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ อยากได้คำแนะนำดีๆ ในด้านสายมูนะคะ หลังไมค์มาหารือมาปรึกษากับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ May the force be with you all ค่ะ จะ have a good day have a great day ค่ะ